ภายในงานกัลยาณมิตรมะลิ โฮริอุจิ ได้จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ และจุดเทียนธูปบูชาพระธรรม ส่วนกัลยาณมิตรมุกดาซูซูกิ จุดธูปหน้ารูปผู้วายชน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระมหานันทวัฒน์ ธมมนันโท ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์ให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศบุญนี้ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้นำทุกท่านนั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน และถวายภัตตาหารเพลร่วมกัน ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายพานสักการะ เพื่อน้อมบูชาธรรม คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี โดยคณะเจ้าภาพน้อมถวายพานสักการะหน้ารูปเหมือนคุณยายอาจารย์ ได้แก่กัลยาณมิตร สุจินตนาสุมิดะ กัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ และกัลยาณมิตรชาลิสาเจนไร่ ในโอกาสนี้พระครูวิเทศ ยานพิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อน้อมบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ ซึ่งคุณยายอาจารย์เปรียบประดุจแสงสว่างที่นำทางให้พวกเราได้รู้จักการสร้างบารมี แม้อยู่ไกลถึงประเทศญี่ปุ่น แต่เหล่าศิษยานุศิษย์ยังคงยึดถือคำสอนของท่านเป็นแนวทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย เพื่อให้สันติสุขเกิดขึ้นแก่ชาวญี่ปุ่นและชาวโลกสืบไปค่ะ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายพานสักการะ โดยมีกัลยาณมิตรสุจินตรา สุมิดะ และกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์ มาสุดะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร พระธรรมยาตรา โดยมีกัลยาณมิตรชาลิสาเจนไร่ และกัลยาณมิตรมะลิ โฮริอุจิ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศยานพิสุทธิ์ ท่านประธานสงฆ์ได้เทศปกิณกะธรรมให้กับสาธุชน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้เดินทางไปปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ณ แม่น้ำโยโดคาวะ ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ